สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของเอ่ออาณาจักรหนึ่งครับ ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ลึกลับมากในทุ่งหญ้าสเตป เคยเอ่อต้องเรียกว่าเขย่าขวัญจีนจนต้องสร้างกำแพงเมืองจีนกันเลยทีเดียว พวกเขาคือซยงหนูครับจักรวรรดินักรบเร่ร่อนกลุ่มแรก ๆ ของโลกที่รุ่งเรืองมากก่อนยุคเจงกิสข่านอีกนะ
ใช่ค่ะ เป็นอาณาจักรที่น่าสนใจมากจริง
แต่ความน่าทึ่งมันอยู่ตรงนี้ครับ คือพวกเขาเนี่ยไม่มีบันทึกไม่มีอะไรที่เป็นลายลักษณ์อักษรของตัวเองเลย
ๆ ค่ะ ไม่มีเลย
เรื่องราวที่เรารู้ส่วนใหญ่ก็เลยมาจากเอ่อศัตรูตัวฉกาจอย่างราชวงศ์ฮั่นของจีน
ใช่ค่ะ ซึ่งแน่นอนมันก็อาจจะมีอคติปนอยู่เยอะเลยนะคะ
ใช่ครับทำให้ภาพของซยงหนูที่เราเห็น มันอาจจะดูแบบคลุมเครือเป็นเงาเงาๆในประวัติศาสตร์ ไม่รู้แน่ชัดว่าจริง ๆ แล้วเขาเป็นใครมาจากไหน สังคมเป็นยังไงกันแน่
อืม เหมือนภาพร่างๆที่เราต้องมาปะติดปะต่อกันเองอะค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะครับ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่กำลังจะเข้ามาช่วยไขปริศนาตรงนี้
ค่ะ เทคโนโลยี DNA โบราณนี่แหละ
ใช่เลยครับ การวิเคราะห์ DNA โบราณ บวกกับการขุดค้นทางโบราณคดี เหมือนเราได้เครื่องมือใหม่มาไขความลับที่ถูกฝังมาเป็นพันๆปีเลย
เหมือนมี time machine ทางพันธุกรรมเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า ผลการศึกษาล่าสุดจากทีมนักวิจัยนานาชาติเนี่ย เผยให้เห็นโฉมหน้าที่ที่แท้จริงของอาณาจักรนี้ยังไงบ้าง
น่าติดตามมากค่ะ
เอาล่ะครับ มาร่วมแกะรอยความลับของจักรวรรดิซยงหนูไปด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยถามก่อนว่าซยงหนูคือใครกันแน่ คือพวกเขาปรากฏตัวขึ้นมาเมื่อไหร่ครับ
ค่ะ พวกเขาปรากฏตัวขึ้นประมาณเอ่อสองร้อย ปีก่อนคริสตกาลนะคะ บนทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ที่ปัจจุบันก็คือมองโกเลียนะคะ เป็นการรวมตัวของกลุ่มชนเร่ร่อนหลาย ๆ เผ่าที่เก่งเรื่องการเลี้ยงสัตว์ทำผลิตภัณฑ์จากนม
แล้วก็เรื่องรบใช่ไหมครับ ได้ยินว่าเก่งมาก
ใช่ค่ะ เก่งมาก โดยเฉพาะการรบบนหลังม้า อันนี้คือจุดเด่นเลย ทำให้เคลื่อนไหวเร็วแล้วก็น่าเกรงขามมาก
ความสามารถทางการทหารนี่เองสินะครับ ที่ทำให้พวกเขากลายเป็นมหาอำนาจ
ถูกต้องค่ะ กลายเป็นมหาอำนาจแห่งเอเชียในยุคเหล็กเลย ขยายอิทธิพลไปกว้างมาก มีหลักฐานด้วยนะคะว่าติดต่อค้าขายไปไกลถึงอียิปต์ถึงโรมเลยทีเดียว
โอ้โห ไกลมาก
ค่ะ แล้วก็แน่นอนการปะทะกับจีนอยู่เรื่อยๆ นี่แหละก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้จีนต้องเร่งสร้างกำแพงเมืองจีนอย่างที่เราทราบกัน
แต่มันก็น่าแปลกนะครับ อาณาจักรใหญ่ขนาดนั้น แต่กลับไม่มีบันทึกของตัวเองเลย
นั่นสิฮะแปลกมาก
ทำให้เราต้องไปพึ่งหลักฐานจากฝั่งตรงข้ามคือจีน ซึ่งเขาก็มักจะมองซยงหนูในแง่ลบหน่อยๆ เรียกว่าคนเถื่อนบ้างล่ะ
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่ชื่อซยงหนูเองก็อาจจะมีความหมายเชิงดูถูกแฝงอยู่ด้วยซ้ำจากตัวอักษรจีนที่อาจจะแปลว่าทาสผู้ดุร้ายอะไรทำนองนั้น
ซึ่งมันก็สะท้อนมุมมองของคู่ขัดแย้งได้ชัดเจนเลยนะครับ
ชัดเจนมากค่ะ มันเลยยิ่งตอกย้ำว่าเราต้องหาหลักฐานอื่นมาประกอบด้วยเพื่อให้เห็นภาพที่เป็นกลางมากขึ้น
แล้วหลักฐานอื่นที่ว่านี่คืออะไรครับ
ก็คือสิ่งที่อยู่ใต้ดินนั่นแหละค่ะ รอการขุดค้นทางโบราณคดี
อ๋อ โบราณคดีนี่เอง ใช่เลยครับ พอไม่มีบันทึกนักโบราณคดีก็ต้องลงไปขุดหาความจริงกัน
ค่ะ
ทีมนักวิจัยนานาชาติชุดนี้ เขาก็เลยเข้าไปศึกษาแบบละเอียดเลย ในสุสานสำคัญสองแห่งที่มองโกเลีย
ค่ะ ที่เคยเป็นชายแดนตะวันตกของซยงหนู
ใช่ครับ คือสุสานทาคิวทินคอตกอ อันนี้เป็นของชนชั้นสูงเลย แล้วก็สุสานชมพูซินเบลเชียร์ อันนี้เป็นของชนชั้นนำท้องถิ่น
ทั้งสองที่นี่พบอะไรน่าสนใจบ้างคะจากการขุดค้น
พบเยอะเลยครับ อย่างรูปแบบการฝังศพนี่ก็ต่างกันนะ
อ๋อ ยังไงคะ
ที่ทาคิวทินคอตกอเนี่ย หลุมจะใหญ่มาก โครงสร้างดูอลังการ มีโลงไม้หนาๆ มีวงหินล้อมรอบ บ่งบอกเลยว่าสถานะสูงส่งมาก
ค่ะ ของชนชั้นสูงจริง
ส่วนที่ชมพูซินเบลเชียก็คล้ายๆกัน แต่เหมือนเป็นสเกลท้องถิ่นลงมาหน่อย แล้วรอบๆหลุมใหญ่พวกเนี้ยก็จะมีหลุมเล็ก
ๆ อ๋อ หลุมบริวาร
ๆ น่าจะเป็นของผู้ติดตามหรือคนรับใช้อะไรแบบนั้นครับ
ค่ะ แล้วพวกข้าวของเครื่องใช้ในหลุมศพล่ะคะ ที่เรียกว่า grave goods นะคะ พวกนี้บอกอะไรเราได้เยอะไหมคะ
โอ้โห อันนี้สำคัญมากเลยครับ เขาบอกว่ามันเหมือนแคปซูลเวลาเลยนะ
จริงค่ะ มันให้ข้อมูลที่ประเมินค่าไม่ได้เลยค่ะ ทั้งสถานะสังคม ความเชื่อ วิถีชีวิต เครือข่ายการค้า บอกได้หมดเลยค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างครับที่เจอแล้วแบบ ว้าวเลย
ก็มีหลายอย่างนะคะ อย่างสัญลักษณ์รูปพระอาทิตย์กับพระจันทร์ทำจากทองคำเลยนะ อันนี้เป็นเครื่องหมายอำนาจของซยงหนู พบในโลงของชนชั้นสูง
อือหือ ทองคำเลย
ค่ะ แล้วก็มีโครงกระดูกม้าเยอะมาก บางหลุมฝังม้าไปตั้ง หก ตัว พร้อมชิ้นส่วนรถม้าด้วย มันสะท้อนเลยว่าม้าและการเดินทางสำคัญกับเขาแค่ไหน แล้วก็บอกฐานะได้ด้วย
สุดยอดจริง ๆ ครับ
ยังไม่หมดนะคะ มีเครื่องประดับสวยๆ เครื่องปั้นดินเผา ลูกปัดแก้ว แล้วที่ทึ่งมากๆ คือ ลูกปัดไฟยองส์
ไฟหยองส์มันคืออะไรครับ
มันเป็นวัสดุคล้ายๆเครื่องเคลือบดินเผายุคแรกๆกันนะคะ แล้วที่เจอเนี่ยบางชิ้นมีลวดลายแบบอียิปต์เลย
ฮะ จากอียิปต์มาถึงมองโกเลียเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีกระจกสำริดจากจีน หม้อทองสำริด เสื้อผ้าไหม อาวุธอย่างธนู ลูกธนู คือของพวกเนี้ยมันช่วยต่อจิ๊กซอว์ให้เราเห็นภาพชีวิตความเชื่อ แล้วก็การติดต่อกับโลกภายนอกของซยงหนูได้ชัดขึ้น
แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ยังมีส่วนที่ขาดหายไปเยอะ
และนี่แหละครับ คือจุดที่การเดินทางไขปริศนาซยงหนูมันพีคสุดๆ เมื่อเทคโนโลยีการวิเคราะห์ DNA โบราณก้าวเข้ามา
มาแล้วค่ะ พระเอกของเรา DNA โบราณ
ใช่ครับ เหมือนเราได้เปิดอ่านบันทึกทางพันธุกรรมที่ซ่อนอยู่ในกระดูกเลยนะ เทคโนโลยีนี้เขาเรียกว่าพันธุศาสตร์โบราณ หรือ Archaeogenetics
ค่ะ เป็นการผสมผสานพันธุศาสตร์กับการศึกษาโบราณคดี
นักวิทยาศาสตร์เขาสกัดแล้วก็ถอดรหัสพันธุกรรม หรือจีโนมทั้งหมดเลยนะ ของโครงกระดูก สิบเจ็ด ร่างจากสุสานทั้งสองแห่งนี้ได้สำเร็จ
แล้วผลที่ได้เป็นยังไงบ้างคะ น่าตื่นเต้นไหม
โอ้โห ตื่นเต้นมากครับ ข้อค้นพบสำคัญอย่างแรกเลยนะ คือเขาพบความหลากหลายทางพันธุกรรมที่สูงมาก Extremely high genetic diversity
สูงมากขนาดไหนคะ
คือแค่ในสุสานสองแห่งนี้นะครับ ความหลากหลายที่เจอเนี่ยเทียบเท่าแบบที่เคยพบกระจายอยู่ทั่วทั้งจักรวรรดิ Xiongnu อันกว้างใหญ่เลย
โห จริงเหรอคะ แค่สองสุสานเนี่ยนะ
ใช่ครับ
หมายความว่ายังไงคะเนี่ย คือคนที่นี่มาจากหลายที่มากๆมารวมกันเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ มาจากหลายที่หลายทางมากๆ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือไอ้ความหลากหลายเนี่ยมันไม่ได้แยกกันอยู่เป็นกลุ่มๆนะ
อ้าว แล้วอยู่ยังไงคะ
มันผสมปนเปกันเลยครับ ภายในชุมชนเดียวกัน หรืออาจจะภายในครอบครัวหรือเครือญาติเดียวกันด้วยซ้ำ
โอ้โห นี่มันเปลี่ยนภาพไปเลยนะคะ
ใช่ครับ นี่คือหลักฐานวิทยาศาสตร์ชิ้นสำคัญเลยที่ยืนยันว่าจักรวรรดิ Xiongnu เป็นอาณาจักรพหุชาติพันธุ์ Multi-Ethnic Empire ของแท้เลย มีคนหลากหลายวัฒนธรรม ภาษาสายเลือดอยู่ด้วยกัน ภายใต้อำนาจเดียวกัน
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นจักรวรรดิที่เปิดรับคนหลากหลายจริง ๆ
ข้อค้นพบสำคัญอันที่สองจาก DNA คืออะไรครับ ชนชั้น
ใช่ค่ะ กลุ่มคนที่มีสถานะต่ำสุด พวกที่ฝังในหลุมบริวารรอบนอกนะคะ กลับเป็นกลุ่มที่มีความหลากหลายทางพันธุกรรมสูงที่สุด
เรียกแปลกจัง ทำไมล่ะครับ
อันนี้น่าจะชี้ว่า พวกเขาอาจจะมาจากดินแดนที่ห่างไกลออกไปมาก ๆ ในจักรวรรดิหรืออาจจะมาจากนอกจักรวรรดิเลยก็ได้ค่ะ ถูกดึงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วกลุ่มชนชั้นนำล่ะครับ เป็นยังไง
ในทางกลับกันค่ะ กลุ่มชนชั้นนำทั้งระดับท้องถิ่นที่ชอมบูซิมเบลชี แล้วก็ชนชั้นสูงศักดิ์จริง ๆ ที่ชาคิวทินคอตกอ ที่ฝังในโลงไม้อย่างดีโครงสร้างใหญ่โตเนี่ย กลุ่มนี้กลับมีความหลากหลายทางพันธุกรรมโดยรวม น้อยกว่ากลุ่มสถานะต่ำค่ะ
อ้าว น้อยกว่าเหรอครับ
น้อยกว่าแล้วก็มีพันธุกรรมที่เอ่อเอนไปทางสายบรรพบุรุษฝั่งเอเชียตะวันออก
Eastern Eurasian Ancestries
หมายถึงมีเชื้อสายที่พบมากในคนเอเชียตะวันออกปัจจุบันมากกว่าว่างั้นเถอะ ประมาณนั้นค่ะ คือมันแสดงให้เห็นว่าอำนาจทางการเมืองสังคมเนี่ยน่าจะกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มคนที่มีพื้นหลังทางพันธุกรรมบางกลุ่มเป็นหลัก
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาปิดตัวเองใช่ไหมครับ เห็นว่ามีการแต่งงานข้ามกลุ่มด้วย
ใช่ค่ะใช่ ไม่ได้ปิดตัวเองซะทีเดียว มีหลักฐานที่น่าสนใจ โดยเฉพาะจากสุสานชมบูซินเบลชิลที่ชี้ว่าแม้แต่ในหมู่ชนชั้นนำเองเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีการแต่งงานข้ามกลุ่ม เพื่อสร้างเครือข่ายหรือผนวกกลุ่มใหม่ๆ ที่เข้ามาในจักรวรรดิ
อ๋อ เป็นกลยุทธ์สร้างความมั่นคง สร้างอำนาจ ว่างั้นเถอะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ เป็นกลยุทธ์สำคัญในการสร้างจักรวรรดิเลยทีเดียว
โห ฟังแล้วเห็นภาพจักรวรรดิที่มันซับซ้อนแล้วก็มีการผสมผสานคนเยอะมากเลยครับ
ค่ะ dynamic มาก
แต่มันมีอีกเรื่องครับที่ผมว่ามันมันว้าวกว่านั้นอีกนะ
ๆ ค่ะ
เรื่องอะไรครับ
คือจากการศึกษาหลุมศพกับ DNA เนี่ย กลายเป็นว่าหลุมศพที่ใหญ่ที่สุดหรูที่สุด มีของแพง ๆ เยอะที่สุดในสุสานพวกเนี้ย กลับเป็นของผู้หญิงครับ
โอ้โห จริงเหรอคะเนี่ย จริงครับ นี่มันพลิกความเข้าใจเดิมๆ เรื่องอาณาจักรนักรบเร่ร่อน ที่เรามักจะนึกถึงแต่ผู้ชายไปเลยนะ
พลิกจริง ๆ ค่ะ อันนี้ถือเป็นไฮไลท์สำคัญของการค้นพบนี้เลยนะคะ
ที่สุสานทาคิวตินคอตกอเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ที่นั่นหลุมฝังศพที่ใหญ่ที่สุด โอ อา ที่สุด เป็นศูนย์กลางของสุสานเลยนะ สร้างขึ้นเพื่อสตรีสูงศักดิ์โดยเฉพาะเลยค่ะ
เพื่อผู้หญิงเลย
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือรอบๆหลุมของพวกเธอเนี่ยจะมีหลุมของผู้ชายสามัญชนฝังอยู่ เหมือนเป็นผู้ติดตาม
โอ้โหมีผู้ติดตามด้วย
ค่ะ สตรีเหล่านี้ถูกบรรจุในโลงไม้อย่างดี มีสัญลักษณ์ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ทองคำประดับ ซึ่งเป็นเครื่องหมายอำนาจของซยงหนู แล้วมีหลุมหนึ่งนะคะ ฝังม้าไปพร้อมกันถึง หก ตัว แล้วก็มีซากรถม้าด้วย
หกตัวไม่ธรรมดาจริง
ไม่ธรรมดาเลยค่ะ ส่วนที่สุสานชมบูซินเบลเชียก็คล้ายๆกัน หลุมที่รวยที่สุด มีของมีค่าเยอะสุด ก็เป็นของผู้หญิงอีกเหมือนกัน
ๆ มีอะไรบ้างครับที่นั่น
เครื่องประดับลูกปัดจากที่ไกลๆ กระจกจีน หม้อสำริด เสื้อผ้าไหม เกวียนไม้ ปศุสัตว์บูชายัญอีกเพียบ และที่พิเศษสุดๆเลยคือ พบวัตถุ สาม อย่าง ที่ปกติเราจะคิดว่ามันต้องเป็นของนักรบชายบนหลังม้าเท่านั้น
อะไรเหรอครับ
คือถ้วยเคลือบจากจีน หัวเข็มขัด เหล็ก เคลือบทอง แล้วก็เครื่องบังเหียนม้าสำหรับขี่ค่ะ
โอ้โห เจอในหลุมผู้หญิงเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เจอในหลุมผู้หญิงเลย
มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับบทบาทของผู้หญิงซยงหนูได้บ้างครับเนี่ย มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยไหม
เปลี่ยนเลยค่ะ มันบ่งชี้ชัดเจนมากว่าผู้หญิงซยงหนูโดยเฉพาะชนชั้นสูงเนี่ย มีบทบาททางการเมืองสังคมที่สำคัญมากๆมากๆเลย โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนที่ห่างไกล
สำคัญยังไงครับ
คือพวกเธอไม่ใช่แค่ภรรยาหรือแม่นะคะ แต่อาจจะทำหน้าที่เหมือนตัวแทนของอำนาจส่วนกลางจากใจกลางจักรวรรดิเลย อาจจะมียศศักดิ์ของตัวเอง มีหน้าที่รักษาธรรมเนียมประเพณี มีส่วนในการเมืองท้องถิ่น หรืออาจจะคุมเรื่องเส้นทางการค้าเส้นทางสายไหมด้วยซ้ำ
โห เป็นผู้มีอำนาจตัวจริงเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ ข้อมูลพันธุกรรมกับโบราณคดีใหม่นี้ มันช่วยยืนยันแล้วก็ให้รายละเอียดเพิ่ม กับสมมุติฐานที่นักวิชาการบางคนเคยเสนอก่อนหน้านี้ จากการตีความบันทึกจีน หรือหลักฐานอื่น ๆ ที่บอกเป็นนัยยะถึงสถานะที่ไม่ธรรมดาของผู้หญิงซยงหนู
การค้นพบนี้ไม่เพียงแต่ให้ภาพใหม่ของซยงหนูนะ แต่ยังท้าทายความคิดเดิมๆที่เรามีต่อสังคมเร่ร่อนโบราณโดยรวมเลย ว่าด้วยเรื่องบทบาทอำนาจระหว่างเพศนะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ ประเพณีที่สตรีสูงศักดิ์มีบทบาทนำทางการเมือง เศรษฐกิจในดินแดนห่างไกลแบบนี้ ดูเหมือนจะเป็นธรรมเนียมที่สืบทอดกันมายาวนานมากบนทุ่งหญ้าสเตปเลยนะคะ
ยาวนานขนาดไหนครับ
คือเริ่มต้นที่ซยงหนู แล้วก็ดำเนินต่อมาอีกเป็นพันปีจนถึงยุคจักรวรรดิมองโกของเจงกิสข่านเลย
โห เป็นพันปีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องทางวัฒนธรรมที่น่าทึ่งมาก
สุดยอดเลยครับ DNA โบราณนี่เปิดโลกจริง ๆ แล้วนอกจากเรื่องผู้หญิง มีข้อมูลเกี่ยวกับเด็ก ๆ บ้างไหมครับ
มีค่ะ มีข้อมูลเชิงลึกที่น่าสนใจเหมือนกัน อันนี้อาจจะไม่ได้มาจาก DNA โดยตรงนะคะ แต่เป็นการตีความจากการปฏิบัติต่อศพเด็กที่มันแตกต่างกันไปตามอายุแล้วก็เพศ
อ๋อ การฝังศพเด็กต่างกัน
ใช่ค่ะ ซึ่งมันให้เบาะแสว่าสังคมซยงหนูเนี่ย เขาอาจจะเริ่มกำหนดสถานะหรือบทบาททางเพศให้สมาชิกตอนอายุเท่าไหร่
มีตัวอย่างไหมครับ
มีค่ะ ตัวอย่างที่ชัดๆเลยคือ นักวิจัยพบว่าเด็กผู้ชายที่อายุประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี คือช่วงย่างเข้าวัยรุ่นแล้ว จะถูกฝังพร้อมคันธนูแล้วก็ลูกธนู เหมือนกับผู้ใหญ่ชายที่เป็นนักรบหรือนักล่า
อ๋อ เหมือนผู้ใหญ่เลย
ค่ะ แต่ถ้าเป็นเด็กผู้ชายที่อายุน้อยกว่านั้น จะไม่พบการฝังของพวกนี้ไปด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าบทบาททางสังคมที่เกี่ยวกับเพศชาย อย่างการเป็นนักล่า นักรบเนี่ย อาจจะยังไม่ถูกกำหนด หรือคาดหวังจนกว่าเด็กผู้ชายจะเข้าสู่ช่วงปลายวัยเด็ก หรือต้นวัยรุ่นแบบนั้นหรือเปล่าครับ
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ เป็นข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับโครงสร้างสังคม การรับรู้เรื่องช่วงวัย ซึ่งปกติหาคำตอบยากมากจากบันทึกอย่างเดียว
ใช่ไหมครับ
ประมาณช่วงไหนนะ
ใช่ค่ะ ล่มสลายไปช่วงปลายศตวรรษแรก หรือประมาณ คศหนึ่งร้อยอะค่ะ
ถึงอย่างนั้นเรื่องราวของพวกเขาก็ยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ เหมือนจะมีมรดกส่งทอดต่อมาด้วย
ถูกต้องค่ะ แม้จักรวรรดิจะล่มในฐานะรัฐการเมือง แต่ DNA และโบราณคดีก็ชี้ให้เห็นมรดกทางสังคม วัฒนธรรมที่มันยั่งยืนอยู่ อย่างที่คุยกันไปเรื่องบทบาทผู้หญิงสูงศักดิ์ อันนี้ก็ยังเจอในอาณาจักรบนทุ่งหญ้าสเตปยุคหลังๆต่อมา
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็มีเรื่องชื่อซยงหนู หรืออีกสำเนียงว่าฮุนนู เนี่ยแหละค่ะที่ดูเหมือนจะถูกกลุ่มคนรุ่นหลังๆนำไปใช้ หรืออ้างอิงเพื่อสร้างความชอบธรรม หรือแสดงความยิ่งใหญ่ของตัวเอง
อ๋อ เหมือนเอาชื่อไปใช้ต่อ
ประมาณนั้นค่ะทำให้นักวิชาการบางส่วนก็เลยตั้งข้อสังเกตถึงความเชื่อมโยงที่เป็นไปได้นะคะ แม้จะยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ กับพวกฮั่นกลุ่มนักรบที่ไปบุกยุโรปในอีกหลายศตวรรษต่อมา
อ๋อ พวกฮั่นที่บุกยุโรป อาจจะเกี่ยวกัน
อาจจะค่ะ ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจน แต่ชื่อมันคล้ายกัน แล้วก็มีแนวคิดเรื่องการสืบทอดทางวัฒนธรรมบางอย่าง
น่าสนใจครับ
สิ่งนี้มันท้าทายมุมมองเดิมๆที่เรามักจะได้จากบันทึกของฝ่ายตรงข้ามอย่างจีน ที่อาจจะมองว่าอาณาจักรเร่ร่อนมันเปราะบางอยู่ไม่นาน
ใช่ครับ เหมือนมาแล้วก็ไป
ค่ะ แต่การศึกษาพวกนี้กลับเผยให้เห็นว่าไม่ใช่นะ พวกเขามีประเพณีสังคม การเมืองที่แข็งแกร่งสามารถปรับตัวผสมผสานคนหลากหลาย แล้วก็ส่งต่ออิทธิพลมาได้ยาวนานมาก
เป็นมรดกที่ทรงพลังจริง
ใช่ค่ะ ทรงพลังขนาดที่ว่าชาวมองโกยุคหลังเอง ก็นำแนวคิดบางอย่างของซยงหนูไปปรับใช้ในการสร้างจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ของตัวเองด้วยซ้ำ
ทำให้เห็นเลยนะครับว่าการใช้หลักฐานวิทยาศาสตร์ อย่าง DNA โบราณ มาช่วยตรวจสอบมาเติมเต็มข้อมูลจากประวัติศาสตร์เนี่ยมันสำคัญมาก
สำคัญจริง ๆ ค่ะ ช่วยเราเห็นภาพอดีตได้รอบด้านขึ้นมาก
ๆ แล้วก็ทลายกำแพงอคติเดิมๆที่อาจจะมีอยู่ในบันทึกเก่าๆได้อย่างน่าทึ่งเลยครับ จากการเจาะลึกข้อมูลที่เรามีในวันนี้ผมว่าภาพของจักรวรรดิซยงหนูมันชัดขึ้นมากเลยนะ
ค่ะ ชัดขึ้นเยอะเลย
จากที่เคยเป็นแค่เงาๆในบันทึกของชาวฮั่นตอนนี้กลายเป็นภาพของจักรวรรดิผู้ชาติพันธุ์ที่ซับซ้อนมีชีวิตชีวาน่าทึ่งมาก
ค่ะ และโดยเฉพาะการค้นพบบทบาทของผู้หญิงสูงศักดิ์ที่ร่วมสร้างร่วมค้ำจุนอาณาจักร อันนี้เป็นมุมมองที่พลิกความเข้าใจเดิมๆไปเลยจริงๆ
อืม ใช่เลยครับ
การประสานพลังของโบราณคดีกับพันธุศาสตร์โบราณ หรือ archaeogenetics เนี่ย มันเหมือนเปิดหน้าต่างบานใหม่ให้เรามองเห็น แล้วก็เข้าใจสังคมในอดีตได้ในแบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อนเลยนะคะ
ทำให้เรากล้าตั้งคำถามกับบันทึกประวัติศาสตร์เดิมๆ แล้วก็เติมช่องว่างความรู้ของเราได้ดีขึ้น
ถูกต้องค่ะ
การค้นพบครั้งนี้มันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่าเอ่อมันยังมีเรื่องราวของกลุ่มคนหรืออารยธรรมอื่นๆ อีกมากน้อยแค่ไหน ที่อาจจะถูกซ่อนไว้ในประวัติศาสตร์ หรือถูกเข้าใจผิดไป
ค่ะ เพียงเพราะว่าขาดหลักฐานหรือขาดบันทึกจากมุมมองของเขาเอง
ใช่ครับ แล้วในอนาคตล่ะ ถ้าเทคโนโลยีทางโบราณคดี พันธุศาสตร์มันก้าวหน้าไปอีก
อืม ก็น่าคิดนะคะ
เราจะได้ค้นพบเรื่องราวอะไรอีกบ้าง ที่จะมาเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับอดีตไปอีก เป็นเรื่องที่น่าติดตามต่อไปจริง ๆ ครับ
น่าติดตามมากจริง ๆ ค่ะ โลกของอดีตยังมีอะไรให้เราค้นพบอีกเยอะเลย